คุณเคยเป็นไหม รู้ว่างานต้องส่งพรุ่งนี้ รู้ว่าเอกสารนี้ต้องทำ รู้ว่าร่างกายต้องการออกกำลังกาย แต่สุดท้ายก็ยังไม่ทำ ไม่ใช่เพราะลืม ไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะเรารู้ แล้วเราก็เลือกเลื่อนมันออกไป พฤติกรรมแบบนี้มีชื่อเรียกสั้นๆว่า การผัดวันประกันพรุ่ง และที่น่าแปลกคือมันเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขยันแค่ไหน เก่งแค่ไหน หรือมีเป้าหมายชัดแค่ไหน แม้แต่คนที่มีวินัยก็ยังเคยผัดวันมาแล้วทั้งนั้น แล้วทำไมเราถึงยังทำมันอยู่ ทั้งๆที่เรารู้ดีว่ามันไม่ดี รู้ว่าต้องเริ่ม รู้ว่าถ้าไม่เริ่มจะเครียด รู้ว่าถ้าปล่อยไว้จะพังแน่นอน แต่เราก็ยังไม่ทำ คำตอบคือ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของสมองและอารมณ์ที่ซับซ้อนมากกว่านั้น เวลาที่เราจะเริ่มทำอะไรที่รู้สึกยากหรือกดดัน สมองของเราจะส่งสัญญาณหลบหลีกโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจ แต่เพราะสมองกำลังปกป้องเราจากความเครียดและความรู้สึกไม่สบายใจ บางคนผัดวันเพราะกลัวว่าถ้าทำแล้วมันจะไม่ดีพอ บางคนผัดวันเพราะคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่สมบูรณ์แบบ บางคนผัดวันเพราะรู้สึกหมดพลัง และบางคนแค่ยังไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน และเมื่อเราเลื่อน เราก็จะเริ่มรู้สึกผิด รู้สึกแย่ แล้วก็กลายเป็นว่ายิ่งเลื่อน ยิ่งไม่กล้าทำ กลายเป็นวงจรที่วนซ้ำจนเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งพอ หรือเราควบคุมตัวเองไม่ได้ ความจริงก็คือ คนที่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่คนไม่มีวินัย แต่เป็นคนที่มีภาวะทางอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการจัดการ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่า ต้นเหตุของการผัดวันจริง ๆ มาจากความเครียดที่ยังไม่ได้รับการแก้ เช่น เครียดจากความกดดัน เครียดจากความกลัวผิดพลาด หรือแม้แต่เครียดจากภาพในหัวว่าเราต้องทำมันได้ดีเท่าที่คิด แล้วเราจะออกจากกับดักนี้ได้อย่างไร 1. อย่ารอแรงบันดาลใจถึงจะเริ่ม หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องรอให้มีอารมณ์ก่อน แต่จริงๆ แล้วแรงบันดาลใจจะมาหลังจากเราเริ่ม เพราะเมื่อเราเริ่ม สมองจะเริ่มหลั่งสารที่ทำให้เรารู้สึกสำเร็จเล็กๆ และนั่นแหละคือแรงขับที่แท้จริง 2. หั่นเป้าหมายใหญ่ให้เล็กลง หลายคนผัดวันเพราะมองว่าสิ่งที่ต้องทำนั้นใหญ่เกินไป แต่ถ้าเราลองแยกเป็นขั้นเล็กๆ เช่น วันนี้แค่เปิดไฟล์ แค่พิมพ์หัวข้อ แค่อ่านโจทย์ มันจะไม่รู้สึกน่ากลัวอีกต่อไป 3. ลองตั้งเวลาเริ่ม แทนการตั้งเวลาเสร็จ เรามักตั้ง deadline ไว้ว่า งานนี้ต้องเสร็จพรุ่งนี้ แต่เราไม่เคยกำหนดว่าจะเริ่มตอนไหน การตั้งเวลาเริ่มเช่น วันนี้5โมงเย็น ฉันจะนั่งทำ10 นาที ช่วยให้สมองรับรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มที่เล็กพอและทำได้ 4. ยอมรับว่าเราทำไม่ดีได้ ไม่ต้องพยายามทำให้ดีทุกครั้ง เพราะหลายครั้งความกลัวว่ามันจะไม่ดีพอทำให้เราไม่กล้าทำ ยิ่งคุณยอมให้ตัวเองเริ่มจากสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ คุณจะรู้ว่าการเริ่มมันง่ายกว่าที่คิด 5. สร้างรางวัลเล็กๆ ให้ตัวเอง หลังจากทำงาน 20 นาที ลุกไปกินขนม ทำงานเสร็จหนึ่งหน้า เล่นมือถือ 10 นาที วิธีนี้จะช่วยให้สมองเห็นว่า ความเหนื่อยมีปลายทาง ไม่ใช่แค่ความทุกข์ยาวนาน 6. อย่าด่าตัวเองตอนผัดวัน เพราะยิ่งคุณตำหนิตัวเอง สมองจะยิ่งรู้สึกผิด แล้วคุณจะยิ่งไม่อยากกลับไปแตะมันอีก ลองพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร แค่วันนี้ฉันยังไม่เริ่ม พรุ่งนี้ฉันจะลองใหม่ ความอ่อนโยนกับตัวเองจะเปิดทางให้คุณเริ่มง่ายขึ้นจริง ๆ แล้วถ้าคุณกำลังนั่งอยู่ตรงนี้กำลังเลื่อนดูคลิป ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่ามีบางอย่างที่ควรทำ ให้คลิปนี้เป็นสัญญาณว่ามันถึงเวลาแล้ว ไม่ต้องลุกขึ้นมาทำทั้งหมด แค่เริ่มจาก 5 นาที พอคุณได้เริ่ม คุณจะรู้ว่าสิ่งที่ดูน่ากลัว มันไม่ได้แย่อย่างที่คิด บางครั้งความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าทำได้เยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณเริ่มได้เมื่อไหร่ และถ้าคุณเริ่มแล้วในวันนี้ นั่นคือชัยชนะของคุณเอง คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม ผัดวันบ่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริง เพราะเราจะไม่ปล่อยให้คุณผัดวันกับชีวิตไปตลอดอีกต่อไป